วิธีการเปลี่ยนสมองที่ดีที่สุดก็คือการเปลี่ยนสิ่งที่เสพ เพราะเราเสพสิ่งใดในแต่ละวันเราก็จะได้สมองแบบนั้นแน่นอน แต่การมีสมองที่ดีมันก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสำเร็จเท่านั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปต่างหากค่ะที่เป็นกุญแจดอกสำคัญในการไขประตูไปสู่ความฝันของเรา หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าหนึ่งในความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศาสตร์แห่งความสำเร็จก็คือ การตระหนักรู้ว่าตามกฎของโลกทรัพย์นั้นจะหลั่งไหลไปหาผู้สร้างมากกว่าผู้เสพเสมอนะคะ เพราะว่าการเสพก็คือการรับ ส่วนการสร้างก็คือการให้ และยิ่งเรามีความสามารถในการสร้างสิ่งที่ตอบโจทย์ผู้คนในปริมาณมากเท่าไหร่ และตอบโจทย์ได้ตรงใจพวกเขามากเท่าไหร่ ผลตอบแทนก็จะกลับคืนมามากขึ้นเท่านั้น ซึ่งพอพูดถึงการสร้างก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องลงมือก่อสร้างอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเสมอไป แต่มันหมายถึงการสร้างสิ่งที่ตอบโจทย์ผู้คนนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ในร้านอาหาร คนที่กินอาหารก็คือผู้เสพ เขาจึงต้องจ่ายเงินซื้ออาหาร ส่วนคนที่ทำอาหารก็คือผู้สร้าง เขาจึงได้เงินจากการขายอาหารนั่นเอง ในโรงหนังคนที่นั่งดูภาพยนตร์ก็คือผู้เสพ เขาจึงต้องจ่ายเงินเพื่อดูภาพยนตร์ ส่วนคนที่ผลิตภาพยนตร์ก็คือผู้สร้าง เขาจึงได้เงินจากการทำภาพยนตร์ ใน YouTube คนที่เสพคลิปก็จะไม่ได้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว แต่คนที่สร้างคลิปจะเป็นคนที่ได้เงินเข้าบัญชีทุกเดือน แม้แต่เวลาที่มีการจ้างนักวิจารณ์อาหารไปกินอาหารอร่อยๆ เราอาจจะมองว่านั่นคือการเสพที่ได้เงิน ซึ่งดูเหมือนกับว่าขัดกับหลักการ แต่จริงๆแล้วนะคะ ไม่ใช่ เพราะนักวิจารณ์อาหารก็ยังต้องสร้างบทวิจารณ์อย่างละเอียดทุกครั้งที่เขาถูกจ้างให้ไปรับประทาน ไม่ว่าจะด้วยการใช้คำพูดหรือว่าการเขียน แค่อยากจะให้เห็นนะคะว่าตามสถานการณ์ปกติของโลก ผู้เสพจะเป็นฝ่ายเสียเงินให้กับผู้สร้าง ไม่ว่าจะเป็นกรณีของนักกีฬากับคนดูกีฬา นักร้องกับคนที่มาดูคอนเสิร์ต จิตรกรกับคนซื้อภาพ นักเขียนกับนักอ่าน นักเรียนกับครู คนสร้างเกมกับคนเล่นเกม ช่างตัดผมกับคนที่ไปตัดผม คนที่ยืนเล่าเรื่องตลกอยู่บนเวทีกับคนที่นั่งฟังเรื่องตลกอยู่หน้าเวที หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เหตุผลที่ต้องเน้นย้ำในเรื่องนี้มากก็เพราะว่าตอนนี้โลกของเราเป็นสังคมแห่งการเสพค่ะ และนี่เองก็คือสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้รายได้ของโลกไปกระจุกอยู่เพียงแค่หยิบมือ เพียงแค่หยิบมือนั่นเอง เราไม่ต้องไปโทษระบบทุนนิยมหรอกนะคะ โทษสมองของมนุษย์ที่ชอบเสพเป็นกิจวัตรโดยไม่คิดที่จะลงมือสร้างอย่างจริงๆจังๆดีกว่า ทุนนิยมมันเป็นเพียงระบบที่ถูกขับเคลื่อนโดยกลุ่มคนจำนวนน้อย ที่รู้วิธีการตอบสนองพฤติกรรมการเสพอย่างหนักหน่วงของกลุ่มคนจำนวนมากเท่านั้นเอง ลองมองไปรอบกาย แล้วจะพบความจริงว่า คนที่ใช้เวลาหมดไปในแต่ละวันในการเป็นผู้สร้างนั้น มีเพียงแค่หยิบมือเท่านั้น แต่คนที่ใช้เวลาหมดไปในแต่ละวันในฐานะผู้เสพนั้น มีจำนวนมหาศาลมาก เห็นไหมคะว่าในขณะที่คนนับล้านกำลังนั่งเสพข่าวทุกวันโดยไม่ได้เงินสักบาท คนบางคนกำลังตั้งใจสร้างตัวเองขึ้นมาจนสามารถอ่านข่าวได้อย่างเก่งกาจ เขาจึงหาเงินได้เดือนหนึ่งไม่รู้กี่ล้านบาท หรือในขณะที่คนนับล้านกำลังนอนเสพละครทั้งวันทั้งคืนโดยไม่ได้เงินเลยสักสตางค์เดียว คนบางคนกลับตั้งใจสร้างละครทั้งวันทั้งคืน คนเหล่านั้นค่ะจึงร่ำรวยจนแบบโอ้ยนับเงินแทบไม่ทันเลย จริงอยู่นะคะที่การเสพสามารถให้ความสุขกับคุณได้ แต่การสร้างเท่านั้นค่ะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ความสุขจากการเสพนั้นไม่ได้ผิดอะไร แต่ความจริงก็คือการเสพเป็นความสุขอย่างหยาบนะคะ ที่หามาได้โดยไม่ต้องอาศัยทักษะ ไม่ต้องอาศัยฝีมือ ไม่ต้องอาศัยพลังงานความกล้าหาญความฝันความมุ่งมั่น หรือไม่ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ใดๆเลย แต่ในทางตรงกันข้าม ความสุขจากการสร้างนั้น ใช้ทุกอย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้น มันจึงยากและก็ท้าทายมากกว่า แต่ก็เพราะว่ามันยากนี่แหละค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จและก็สร้างตัวเองจนร่ำรวยจึงมีจำนวนน้อยกว่ามาก เพราะถ้ามันง่ายคนทั้งโลกก็คงจะขยันสร้างเพื่อหาความสุขแทนการเสพ จนมีอิสรภาพทางการเงินกันหมดแล้วจริงไหมคะ สรุปเลยก็คือพฤติกรรมของการเสพเพียงอย่างเดียว ไม่มีทางที่จะนำความสำเร็จหรือว่าทรัพย์มาให้คุณได้เลย เพราะการเสพมันไม่ใช่การตอบโจทย์ใคร มันไม่ใช่การแก้ปัญหาให้ใคร หรือว่าการนำความสุขไปส่งต่อให้ใคร แล้วเงินมันจะไหลเข้ามาหาคุณได้ยังไงจริงไหมคะ อย่าลืมกฎแห่งทรัพย์ที่ว่า โลกนี้จะจ่ายเงินให้คุณตามความสามารถของคุณในการตอบโจทย์ชีวิตของผู้อื่น ดังนั้นไม่ว่าจะเสพมากเท่าไหร่ หรือว่าเสพสิ่งที่ดีแค่ไหนก็ตาม คุณก็ยังไม่อาจจะยิ่งใหญ่หรือว่าร่ำรวยขึ้นมาได้เลย ถ้ายังไม่ได้เริ่มลงมือสร้างสิ่งที่ตอบโจทย์ผู้อื่นอย่างจริงจัง เพราะความจริงก็คือมนุษย์คนไหนหมั่นสร้างทุกวัน อีกไม่นานมนุษย์คนนั้นจะร่ำรวยมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย แต่มนุษย์คนไหนยังหมั่นเสพเรื่อยไป มนุษย์คนนั้นอาจรู้มากขึ้น แต่เขาจะไม่มีวันรวยขึ้นมา เสพมากรู้มาก สร้างมากรวยมาก เสพมากสนุกมาก สร้างมากสำเร็จมาก คุณเลือกเอง คุณเลือกได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะแย้งในใจว่า แต่เราคงไม่เสพเลยก็ไม่ได้ เพราะถ้าไม่เสพเลย เราย่อมไม่มีวัตถุดิบเพียงพอที่จะเอามาสร้างสิ่งดีๆได้แน่นอน ฉะนั้นค่ะ คำถามก็คือเราควรจะเลือกเสพและสร้างอย่างไรให้เกิดสมดุลระหว่างความสุขและความสำเร็จอย่างสูงสุด ก่อนจะไปพบกับคำตอบ เดี๋ยวมาทบทวนกันสักเล็กน้อยนะคะว่าการเสพสิ่งดีๆนั้นเป็นทางลัดในการสร้างสมองที่ทรงพลังที่สุด และการเสพสิ่งดีๆก็ไม่ใช่เพื่อให้เรามีสมองที่ดีเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อให้เราสามารถสร้างสิ่งที่ดีต่อไปได้นั่นเอง เพราะลองคิดดูนะคะ หากคุณรับประทานแต่ผักผลไม้เข้าไปทั้งวัน ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะถ่ายออกมามีกลิ่นเหม็นเหมือนเนื้อสัตว์จริงไหมคะ ฉันใดก็ฉันนั้น คุณเสพสื่อประเภทใดเข้าทางตาและหูในแต่ละวัน สมองของคุณก็ย่อมสร้างสื่อประเภทนั้นออกมาทางความคิด คำพูด และก็การกระทำได้มาก หากเราบริโภคขยะเข้าไป สิ่งที่เราผลิตออกมาก็จะเป็นขยะอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะสิ่งที่เราสร้างจะมีความคล้ายคลึงกับสิ่งที่เราเสพเสมอค่ะ แต่อย่างไรก็ตามการเสพสิ่งที่ดีนั้นยังไม่เพียงพอต่อความสำเร็จ แต่คนที่รักที่จะเป็นเศรษฐียังต้องตั้งใจเสพในสิ่งที่ตรงกับสายงาน ตรงกับอาชีพหรือว่าธุรกิจของตัวเองอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น การนั่งดูละครวันละ 5-6 ชั่วโมง ย่อมไม่อาจทำให้เราเป็นนักลงทุนหรือว่านักธุรกิจที่เก่งได้ แต่ถ้าคุณตั้งใจจะเป็นนักเขียนบทละครแถวหน้าหรือว่าเป็นนักแสดงที่ดี การนั่งดูละครวันละหลายชั่วโมงอาจจะกลายเป็นสิ่งที่มีประโยชน์และก็ช่วยพัฒนาอาชีพให้เข้าใกล้ความสำเร็จได้ เนื่องจากเราจะได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆจากการดูละครอย่างเช่นวิธีการดำเนินเรื่อง ข้อดีข้อด้อยมุมกล้องการใช้แสงน้ำเสียงสีหน้าแววตาหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ นอกจากนั้นก็ท้าให้ลองเลยนะคะ ลองสังเกตเลยว่าคนเขียนบทและนักแสดงที่ดี มักจะเป็นคนที่ชอบดูละครแล้วก็เห็นการแสดงมาเยอะมาก อย่างไรก็ตามค่ะปัญหาของคนส่วนใหญ่ก็คือ พวกเขาชอบเสพในสิ่งที่ไม่ตรงกับการสร้างของตัวเอง หรือว่าหมดเวลาแต่ละวันไปกับการเสพโดยไม่เคยคิดที่จะสร้างอะไรเลยด้วยซ้ำอย่างเช่น บางคนชอบดูกีฬาจนตาแตกเลยนะ แต่ตัวเองไม่เคยเล่นหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับกีฬาเลย แถมยังไม่เคยเอาเรื่องราวหรือว่าปรัชญาของกีฬามาใช้ในชีวิตจริงอีกด้วย ขอให้จำไว้นะคะว่าการเสพสิ่งต่างๆอย่างหนักหน่วง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เกมโชว์คลิปตลกภาพยนตร์หรืออะไรก็แล้วแต่ มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ เพียงแต่อยากจะบอกว่า ยิ่งเราสามารถจูนสิ่งที่เสพเพื่อความสุขและการผ่อนคลายให้ตรงกับสิ่งที่สร้างเพื่อทรัพย์และความสำเร็จได้ตรงกันมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีชีวิตที่เข้าใกล้จุดสมดุลทั้งความสุขและทรัพย์รวมถึงความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ตัวอย่างที่ดีเรื่องนี้นะคะก็คือเป็นตัวอย่างของคุณคอนโดมาริเอะค่ะ เป็นหญิงสาวชาวญี่ปุ่น เป็นนักเขียนนะ เป็นนักเขียนคิวทองที่สามารถสร้างปรากฏการณ์เขย่าโลกด้วยการเขียนหนังสือที่ชื่อว่าชีวิตดีขึ้นทุกๆด้าน ด้วยการจัดบ้านแค่ครั้งเดียว ก็จัดจำหน่ายไปแล้วนับล้านเล่มในกว่า 30 ประเทศ และนิตยสารชามก็ได้จัดให้เธอนั้นเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในปี 2015 อีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ใครเล่าจะรู้บ้างว่าความสำเร็จระดับโลกนี้มีจุดเริ่มต้นเล็กๆมาจากการที่เด็กหญิงคอนโดชอบหมกมุ่นอ่านนิตยสารที่เกี่ยวข้องกับการจัดบ้านทุกเล่มเลย ที่แม่ของเธอนั้นมีนอกจากนั้นในวันเกิดที่อายุครบ 18 ปี คอนโดก็ยังใช้เวลาในการฝังตัวเสพความรู้เกี่ยวกับการจัดหนังสือและก็การจัดบ้านอยู่ในห้องสมุดประจำชาติของญี่ปุ่นอีกด้วย ฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมเธอจึงต้องเลือกเข้าห้องสมุดในวันนั้นด้วย เหตุผลก็เพราะห้องสมุดแห่งนี้ไม่อนุญาตให้คนที่ต่ำกว่า 18 เข้า คอนโดก็เลยต้องรอจนถึงอายุครบตามเกณฑ์นั่นเอง แล้วก็เข้าไปใช้บริการตั้งแต่อายุ 18 วันแรกเลย ที่เล่าเรื่องของคอนโดให้ฟังนะคะ เพราะอยากจะบอกว่าถ้าอยากจะสร้างสิ่งใด จงหมั่นเสพสิ่งนั้น เพราะขั้นตอนแรกของการสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มันเก่งขึ้น ก็คือการเริ่มเสพสิ่งนั้นให้มากขึ้น และยิ่งเราเลือกเสพสิ่งที่ตรงกับการสร้างของเรามากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งประหยัดเวลาและก็ประหยัดพลังงาน แถมยังมีโอกาสที่เราจะสามารถสร้างสิ่งที่ตอบโจทย์โลก และผู้คนได้อย่างตรงใจพวกเขามากยิ่งขึ้นด้วย เพราะเราจะเริ่มเข้าใจอย่างถ่องแท้นะคะว่าคนที่เสพสื่อชนิดนั้นต้องการอะไร เหมือนที่คอนโดเสพหนังสือในการจัดบ้านอย่างหลงไหลในวัยเด็ก ภายหลังเธอจึงสามารถสร้างหนังสือจัดบ้านเขย่าวงการ และก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย นี่ยังไม่นับสิ่งอื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดบ้าน ซึ่งเธอได้สร้างตามมาในภายหลังอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบริษัท การบรรยายรายการวิทยุรายการโชว์ และก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ เสพสิ่งที่ดีเท่าไหร่ ก็จะมีสมองที่ดีเท่านั้น และสร้างได้เก่งเท่าไหร่ ก็จะประสบความสำเร็จมากเท่านั้นค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ เป็นผู้ชาย ชาวอังกฤษค่ะ ชื่อว่าริชาร์ด กอริออต เขาเป็นโปรแกรมเมอร์ สร้างเกมนี่แหละค่ะ ก่อนหน้านี้เขาเป็นเด็กที่ติดเกมมาตั้งแต่อายุ 10 ขวบเลย วันๆเอาแต่เล่นเกมทั้งวันทั้งคืนจนไม่เป็นอันกินอันนอนอันเรียนใดๆเลย แต่อย่างไรก็ตามด้วยความที่เขามีสมองทองคำมาตั้งแต่กำเนิดเกิดมา เขาจึงไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยการเสพเพียงอย่างเดียว แต่กลับเลือกสร้างในสิ่งที่เขาเสพด้วยด้วยการเริ่มสร้างเกมคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่อายุ 13 ขวบ แล้วก็ขายเกมที่เขียนเองให้กับบริษัทหนึ่งจนกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านนะคะ ตั้งแต่อายุ 18 ปี ต่อมาเขาก็ยังคงเล่นเกมอย่างบ้าคลั่ง แต่เขาก็ไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้และก็พัฒนาเกม โดยพยายามนำความรู้ที่ได้จากการเล่นเกมมาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของตัวเองอย่างต่อเนื่อง จนท้ายที่สุดในปี 1992 ค่ะ เขาก็สามารถขายบริษัทในเครือของตัวเองให้กับบริษัทเกมยักษ์ใหญ่ได้ในราคาสูงถึง 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ประมาณ 1,000 ล้านบาทนะคะในปัจจุบัน นอกจากนั้นแล้วริชาร์ดก็ยังเป็นมนุษย์เพียงไม่กี่คนที่ได้ขึ้นไปท่องเที่ยวนอกโลก ทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีอาชีพที่เป็นนักบินอวกาศอีกด้วย ปกตินะคะ ค่าใช้จ่ายในการท่องอวกาศ และก็ฝึกซ้อมก่อนบินนั้นโอ้โหโคตรแพงค่ะ แพงโหดับตับไหม้เลยทีเดียว แต่ด้วยความที่เขาเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน เขาจึงสามารถทำได้แบบสบายๆอย่างไม่เดือดร้อน ทุกวันนี้นะคะ เขาอาศัยอยู่ในบ้านที่เป็นปราสาทหลังมหึมา และก็เดินทางท่องเที่ยวรอบโลกพร้อมกับภรรยาที่รัก เหตุผลที่ยกตัวอย่างชีวิตของริชาร์ด กอริออตขึ้นมา เพียงเพราะอยากจะเน้นย้ำให้เห็นว่า คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในชีวิต คือคนที่เลือกเสพในสิ่งที่เขาจะสามารถนำไปสร้างต่อได้ หากริชาร์ดเอาแต่เล่นเกมโดยที่ไม่คิดที่จะเป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าสร้างเกมให้กับคนอื่นเล่นบ้าง แต่กลับตัดสินใจที่จะทำอาชีพนักเขียน ทนายความ แพทย์ นักบัญชี ตำรวจ ทหาร ครู สถาปนิก เจ้าของร้านอาหาร หรืออะไรก็ตามแต่ เขาก็จะไม่มีวันเป็นเศรษฐีหรือว่าใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าแบบนั้นได้เลย และคนมากมายก็ยังไม่เป็นเศรษฐี เพราะว่าคนจำนวนมากชอบทำสองอย่างนี้ก็คือ ข้อที่ 1 คนจำนวนมากชอบเสพในสิ่งที่เขาไม่สามารถนำไปสร้างอะไรต่อได้ หรือว่าที่หนักกว่านั้นนะคะก็คือข้อที่ 2 เลย คนจำนวนมากชอบเสพเพียงอย่างเดียว โดยไม่คิดที่จะสร้างอะไรเลย ทีนี้ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือกแล้วค่ะว่าจะใช้เวลาในแต่ละวันหมดไปกับการเสพหรือว่าการสร้าง และหากคุณเลือกที่จะสร้างก็ขอให้หยุดหาข้ออ้างแล้วก็เริ่มต้นลงมือนะคะ เพราะเชื่อไหมคะว่าเมื่อคุณฝึกฝนตัวเองให้รู้จักสร้างจนเป็นนิสัย เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งคุณจะพบว่าการสร้างมันจะให้ความสุขมากกว่าการเสพซะอีก และเมื่อไปถึงจุดจุดนั้นก็ขอให้มั่นใจได้เลยว่าทั้งความสำเร็จและทรัพย์มากมายจะเป็นของคุณในไม่ช้าอย่างแน่นอน จงเลือกเสพอย่างมีสติและก็สร้างอย่างมีปัญญาแล้วความสำเร็จที่ปรารถนาก็จะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน